วิชาการงานอาชีพ โดยครูน้ำน้ำ เรื่อง การพับกระดาษ วันนี้คุณครูจะมาสอนการพับซานตาคลอสด้วยกระดาษกันนะคะนักเรียน อย่างแรกต้องเตรียมอุปกรณ์ กรรไกร ไม้บรรทัด กาว กระดาษ นักเรียนสามารถนำกระดาษสีขาวมาตัดและระบายสีด้วยสีแดงก็ได้ เนื่องจากไม่มีกระดาษสีแดงหน้าเดียว ให้นักเรียนตัดกระดาษด้านละ 10 เซนทั้งหมด 2 แผ่น พับริมกระดาษขึ้นไป 0.5 เซนทั้งสองด้าน พับด้านบนลงมาเล็กน้อย จากนั้นให้พลิกด้านหลังกลับมา และพับมุมทั้งซ้ายและขวาให้เป็นรูปสามเหลี่ยม พับมุมแหลมด้านบนลงมาเพื่อเป็นหมวกของซานตาคลอส พลิกกลับด้านหลังตามภาพ เพื่อให้เป็นคอเสื้อของหมวกซานตาคลอส นำกระดาษอีกหนึ่งแผ่นมาพับลงมาประมาณ 0.5 เซนติเมตร จากนั้นพับครึ่งกระดาษเพื่อหาแกนกลาง แล้วพับเสื้อซานตาคลอสเข้าหากัน ทั้งด้านบนและด้านล่าง พับมุมทั้งซ้ายและขวาออกมาเป็นแขนเสื้อ พับลงมาเพื่อเป็นตัวซานต้า และนำไปประกอบกับส่วนหัว จากนั้นนำกาวเพื่อมาประกอบส่วนหัวและตัวเข้าหากัน จากนั้นก็ได้ซานตาคลอสที่เราต้องการแล้วนะคะนักเรียน Bay to Fuzzy Forest.